ครับวันนี้กับผมดร.โนไทยโนรามหัวหน้าพรรคไทยธรรมครับแล้วก็ท่านประธานศูนย์ขออนุญาตแนะนำตัวครับ
อนุวัฒน์ยาวุฒิครับเป็นประธานคณะทำงานศูนย์เขียนป้ายภาคประชาชนสถานีตำรวจนครบาลบุคโลครับ
บุคโลครับพอดีเราสองคนนะครับก็อยู่ในฝ่ายการเมืองนะครับแล้วก็เป็นพรรคการเมืองด้วยกันนะครับ เราเห็นว่าการกระทำของพรรคประชาชนนะครับผิดเงื่อนไขคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับซึ่ง ประกาศใช้ชื่อและก็โลโก้นะครับโดยที่ยังไม่ได้มีการรับรองจากคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือพรรคประชาชน คำว่าประชาชนนะครับมีศาลฎีกา
ศาล
ศาลรัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญนะครับมีศาลรัฐธรรมนูญมีการยุบพรรคไปแล้วในวันที่ 16 ตุลา 2544 นะครับในคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญที่
ครับ ครับ ครับ
34/2544 ปัจจุบัน
ครับ
23 ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเข้ามาเนื่องจากว่ามันมีอยู่2มาตราที่มันขัดแย้งกันคือมาตรา 30 วรรค 2 อนุวรรค 3 วรรค 2นะครับอนุ 3 ที่บอกว่าเกิน 20 ปีแล้วเนี่ยสามารถนำชื่อพรรคที่ถูกยุบมาใช้ได้
ใช่ครับ
แต่เนื่องจากว่าเราเห็นว่ามาตรา 94 เนี่ยมันชัดว่าเมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคแล้วนะครับไม่สามารถนำชื่อตราโลโก้มาใช้ได้อีกเพราะนั้นจึง
มันอย่างนี้ด้วยครับเราจะใช้มาตรา 94 อย่างเดียวไม่ได้ครับพี่ไก่ครับ
ครับ
มันต้องไปผูกพันถึงมาตรา 110 ด้วย
110 ด้วย
ครับมาตรา 110 เนี่ยครับสาระสำคัญเลยนะครับห้ามใช้นะครับชื่อโลโก้พรรคนะครับในมาตรา 94 วรรค 1ครับนี่ก็ฝาก
คณะกรรมการการเลือกตั้ง
คณะกรรมการการเลือกตั้งด้วยนะครับว่าสมควรนะครับ ให้ตรวจสอบนะครับเราสองคนเป็นห่วงเป็นใยนะครับแล้ววันนี้พรรคประชาชนก็ไปเปิดรับสมาชิกแล้วก็ไปรับเงินบริจาคแล้วเงินบริจาคไปเข้าที่ไหนนะครับสมาชิกสมัครได้
ใช่
สมบูรณ์แบบหรือไม่นะครับเพราะว่า คณะกรรมการการเลือกตั้งยังไม่ได้มีการอนุญาต จาก
ให้ใช้อย่างสมบูรณ์
ได้ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่เราเห็นนะครับเขามีการประชุมพรรคก็จริง
ครับ
องค์ประชุมครบก็จริงในการเปลี่ยนชื่อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเมื่อชื่อนี้ยังไม่ได้ตรวจสอบยังไม่ได้รับการรับรองจากกกต.เลยว่าใช้แบบสมบูรณ์
ครับ
100% เราจึงเห็นว่าตรงนี้ล้ำหน้าไปไหม
ครับ
เพราะตรงนี้อยากให้ทางด้านของกกต.พิจารณาด้วยนะครับ
ครับพี่ ราเชนมีอะไรเสริมเพิ่มเติมสักนิดไหมครับสักนิดนะครับ
เหมือนกันได้เลยครับ
เหมือนกันนะครับนี่ก็คือความคิดเห็นนะครับแล้วก็ที่กับผมกับพี่ไก่นะครับได้ตกลงร่วมกันแล้วก็ไปศึกษาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับมาตราพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งนะครับพ.ศ. 2560 นะครับในมาตรา 94 และ 110 นะครับอันนี้เป็นผลผูกพันเลยครับก็ขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปยื่นในคณะกรรมการการเลือกตั้ง
วันนี้ เราเรียกร้องให้ทางกกต.ตรวจสอบ
ครับ
วันนี้เราจะเห็นพลังของพรรคการเมืองวันนี้มา3พรรคแล้ว
ครับ
ก็เป็นพรรคไทยภักดีพรรคทางเลือกใหม่แล้วก็มาเป็นพรรคไทย
ครับผม พรรคไทยธรรมครับผม
ก็เป็นพรรคเล็กนอกสภา
ครับใช่ครับ
แต่วันนี้อยากจะเรียกร้องไปในส่วนของพรรคการเมืองอย่างเช่นพรรคใหญ่ๆในฐานะคนการเมืองนะครับอยากจะเรียกร้องไหมครับว่าควรที่จะต้อง ช่วยกันมาช่วยกันออกมาแสดงพลังในการตรวจสอบเพราะว่าถ้าอะไรมันไม่ถูกต้องตามกฎหมายแบบนี้
ครับ ในฐานะพรรคการเมืองด้วยกันครับซึ่ง เป็นผู้มีส่วนได้เสียหรือว่า stakeholder เนี่ยครับคือเราช่วยกันตรวจสอบนะครับและอันไหนที่ดีเราก็สนับสนุนนะครับไม่ใช่ว่าเราจะมา ลิดเครดิตกันหรืออะไรแต่ให้มันตรงไปตรงมาครับเพราะว่าสถาบันการเมืองนั้นเป็นสถาบันหลักที่เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนนะครับที่จะ ไว้ใจพึ่งพาพึ่งพิงนะครับที่จะให้พรรคการเมืองนั้นเป็นแกนนำนำเสนอ และก็ตรวจสอบองค์กรของรัฐแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนนะครับเราต้องร่วมด้วยช่วยกันอะไรที่ถูกเราก็บอกว่าถูกอะไรที่ไม่ใช่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายเราก็ว่าไปตาม ขั้นตอนของกฎหมายใช่ไหมครับครับพี่ไก่ครับ
ใช่จริงๆจริงๆจะบอกอย่างนี้ว่าผมมาในฐานะประชาชนในการตรวจสอบนะครับ
ครับ
ผมไม่ใช่สมาชิกพรรคพี่เขาผมไม่ได้สมาชิกพรรคใดๆเลยแต่วันนี้ผมมาในฐานะประชาชนที่เราเห็นว่าการที่ตั้งชื่อนี้และก็มีมาตราที่เกี่ยวข้องของพรบพรรคการเมืองในปี
ใช่ครับ ใช่
60 เนี่ยเรามองเห็นว่าตัวนี้มันอาจจะเข้าข่ายว่าไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีกเราจึงนะครับผมเองมีการไลฟ์ TikTok ว่าพี่เขาดูแล้วเราก็มีการคุยกันด้านหลังว่าเรามีความเห็นตรงกันเราจึงมายื่นในวันนี้นะครับเราจึงมายื่นเอกสารในวันนี้ว่า ให้กกต.ตรวจสอบซิว่ามันผิดตามมาตรา 94 หรือไม่ถ้ามีความผิดแล้วนะครับท่านจะลงโทษอย่างไรและการดำเนินการทั้งหมดเนี่ยนะครับในการที่กกต.เนี่ยยังไม่ได้รับรองชื่อให้สมบูรณ์แบบ 100% เต็มเนี่ยแล้วคุณไปดำเนินการก่อนเนี่ยมันผิดอะไรหรือไม่ถ้าผิดก็แจ้งมาไม่ผิดแจ้งมาครับอันนี้คือเรายื่นให้ตรวจสอบตามในฐานะของคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง1คนเพื่อให้ตรวจสอบพรรคการเมืองเราสามารถตรวจสอบพรรคการเมืองได้ทุกพรรคถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นผมเองในฐานะประชาชนที่ไม่ใช่สมาชิกพรรคการเมืองใดเลย
ใช่
วันนี้ขอมายื่นตรวจสอบครับ
ผมถามนิดเดียวว่าในฐานะประชาชนนะ
ใช่ครับ
ความรู้สึกแวบแรกที่เราทราบว่าพรรคการเมืองหนึ่งตั้งชื่อพรรคประชาชนขึ้นมารู้สึกยังไงบ้าง
ถามว่ารู้สึกยังไงไม่สบายใจครับเนื่องจากผมเองในฐานะประชาชนเนี่ยเราไม่ได้ รู้สึกที่จะยินดีในการดำเนินการของพรรคนี้เท่าใดนักโดยเฉพาะมาตรา 112 เราก็รู้สึกว่าเราไม่สบายใจ นะครับแล้วก็เราคิดว่าเราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของประชาชน ในสิ่งที่เขาต้องการให้เราเป็นประมาณนี้ครับ
ก่อนหน้านี้มันจะมีวาทกรรมว่า ด้อมส้มล้มเจ้าก้าวไกลล้มเจ้าถ้ามันจะนำไปสู่ว่าประชาชนล้มเจ้าจะรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกไม่ดีเลยครับ นะครับรู้สึกไม่ดีเลยและณตอนนี้ผมเองในฐานะที่เรามองเห็นว่ามันมี2มาตราในการขัดแย้งกันก็อยากให้ทางด้านของกกต.วินิจฉัยโดยเร็ว
สองฉบับครับ
เขาลืมเปิดไฟทางนู้นกำลังจะเช็คดูว่า
เรื่องเดียวกันนะครับ
เรื่องเดียวกันครับ
เพียงแต่ว่านี้มันมีภาพประกอบ
สำเนา
ครับอาจารย์ขอบคุณครับไป
หัวหน้าขอโทษครับ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
อันนั้นเดี๋ยวถ่ายสแกนก็ได้
โอเค